เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม โอเคเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องขึ้นมาแล้วดูกันนะครับ ว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะไหนดูซิ Thorn in my side นะครับ ไหน โอ้ด่านนี้ไม่ธรรมดาฮะผมบอกไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นด่านแบบ hard ด้วยจำนวนค่อนข้างจำกัด ให้วิลเลจเล่นได้แค่หนึ่งตัว การเงินค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องของเจ้าดรูอิด โอ้โห ด่านนี้ต้องคำนวณตำแหน่งมาค่อนข้างดีมากๆด้วยครับ ข้อน่ากลัวของด่านนี้เลยป่ะลุย ด่านนี้ให้วิลเลจได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นต้องวางแผนวิลเลจตัวนั้นให้ดีๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ การเงินก็ต้องมีด้วย ผมว่ามันมี combination บางอย่างอยู่นะกำลังคำนวณอยู่กำลังคำนวณจุดวางอยู่ โอเค พอได้มาบ้าง ก็ลุยกันเถอะ ที่เหลือผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าจะวางไว้อะไรยังไงกันแน่ แต่ว่าหลักๆตัวหลักๆที่ผมคิดจะใช้แน่ๆในการแบบว่าพิชิตด่านร้อยของด่านเนี้ย คิดมาหมดแล้ว
This I am ready.
การเงินของผมด่านเนี้ย คงจะใช้เป็นเจ้าเอาตรงนะ ผมอยากใช้เป็นตัว Village ครับ
Yes.
ถ้าใช้เป็น Village น่าจะดี แต่ว่าจะ Village ด่านนี้ก็ โอ้โห กว่าจะได้เริ่มใช้การเงินนานมากๆเลย แต่เราต้องทำให้ได้ครับ อันดับแรกมาเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำให้ได้คือการป้องกันพรางตัวให้ได้ก่อน เพราะว่าการต่อสู้กับตัวเหล็กนั้น hero ตัวนี้เขาสามารถสู้
I search the horizon.
เป็น เพราะฉะนั้นผมจะใช้เจ้า Spike Factory ที่อยู่ข้างหลังตัวนี้เป็นตัวต่อสู้กับพรางตัวให้กับผม โอเคนะ แฟร์ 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 ผมบอกแฟร์มันแฟร์ครับ <laughs> แล้วก็ hero จะได้ต่อสู้กับว่าโดยรวมได้โอเค
Yes. With time comes power.
แล้วต่อจากนี้เราก็ต้องทำการเล่นเจ้า Village เลยถ้าเราอยากจะวางแผนให้ดีๆต้อง Village เลย เพราะว่าในอนาคตอย่างที่บอก Village คือตัวพิฆาตของผมเนาะ จริงๆด่านนี้เนี่ยเราจะเล่นสาย Spike Factory ก็ได้ แต่ว่าผมไม่อยากเสียดายโอกาสของตัวอื่นๆที่เขาให้เล่นในด่านนี้นะ ผมเชื่อว่าด่านนี้เราสามารถสร้างรูปแบบที่ดีตามที่ผมต้องการได้อยู่ มันอยู่ในหัวครับ รูปแบบมันอยู่ในหัว มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะสามารถละเลงมันลงไปได้หรือเปล่า การเงินนั่นแหละ มันอยู่ที่เงินของด่านนี้ว่ามันจะมากพอให้ผมทำได้หรือเปล่านะ ถ้ามากพอทุกอย่างก็โอเคครับกำลังดีนะตรงนี้เนาะ โอเค โอเคสวย
Yes.
ได้รับ buff ผมก็ happy ละ เรื่องพังตัวกับตัวเหล็กเราโอเคละ ทีนี้ก็พยายามอัปเกรดสายล่างถ้าเป็นไปได้นะ ควรอัพก่อน เพราะเวลาผมจะอัปเกรดอย่างอื่นใกล้ๆเขาเนี่ย มันจะได้มีแบบ มันจะได้พร้อมเลย มันจะได้ใช้เงินน้อยลง ด่านนี้วิเลจได้แค่ตัวเดียวก็ ต้องใช้เขาให้คุ้มที่สุด ถ้าสมมติว่าได้เงินมายังหาเงินไม่ได้กับเขา ก็ให้เขาเนี่ยให้ผมจ่ายเงินน้อยลงดีกว่า ประมาณนั้นไป บุมแรงผมจะไว้ประมาณตรงนี้ อย่างน้อยก็ยังได้ buff ด้วย และการโจมตีมือนี้ดีหรือเปล่า หรือว่ามือนี้ดีกว่า มือนี้ ไม่ มือนี้ดีกว่า โอเค
With time comes power.
ถ้าเป็นไปได้นะ ผมควรซื้อเจ้านี่ tier 3ให้ได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะแบบเก็บเงินนานขนาดไหนกว่าจะได้ไง นันพังตัวเรามี Spy Factory จัดการให้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าด้วยนะ ทุกอย่างไม่รู้ไปหมดเลย อย่าและด่านนี้ถ้าทางน่าจะไม่ไหว ไหว สบาย โอเค คิดถูกที่เลือกเจ้า บุมแรงมาเป็นหนึ่งในตัวช่วยต่อสู้เนาะ ผมจะพยายามเก็บเงินไปก่อน เพราะสิ่งที่ผมต้องการคือ tier 3 Monkey Town ตัวเนี้ย ถ้าได้มาการเงินจะดีมาก แล้วถ้าสมมติว่าตัวพังตัวมันมาแล้วแบบไม่ไหวจริงๆ ผมสามารถอัปเกรดวิลเลจอันนี้ให้เขา ทำให้คนน่ะมองเห็นพังตัวได้ ทุกตัวที่ผมจะวางไว้รอบๆเขาเนี่ย พื้นฐานของเขาเขาไม่สามารถสู้พังตัวได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเขามองเห็นขึ้นมา มันก็สวยขึ้นเยอะเลยนะเอาจริงๆครับ เหมือนหลุดนะเนี่ย ห้ามหลุด
Yes.
โอ้ไม่ทัน หลุดเป็น1ตัว เสียเงินเป็น1แต่แบบไม่ซีเรียส1เอง แต่ผมว่านะ การป้องกันของเราไม่พอครับ ตัวสีม่วงเนี่ยแหละปัญหา โอเค สู้ๆสู้ๆสู้ๆใครที่ช่วยให้ผมสามารถต่อสู้กับด่าน 40 ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินมากสักเท่าไหร่นะ ด่านพังตัว นายไม่อยู่แน่เลย อ่ะ ลองดู ผมจะพยายามไม่ใช้เงินจนถึงที่สุดอ่ะ เพราะถ้าผมอัพเจ้านี่กลายเป็น tier 3ได้เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อนั้นอ่ะผมจ่ายกระจุยแน่ไม่ต้องกลัว แต่ถ้ายังไม่ถึงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ควร โอเค ทุกอย่างยังน่ารักอยู่ตรงๆ บางด่านก็แอบแบบจะไม่ไหวอยู่ ผมปรับเป็นสตรองด้วยสิ โอ้ หลุดไปแค่ 1 โอเค มันยิงโดนก็โอเคละ
Yes.
ขาดเงินอีกแค่นิดเดียวเองครับทุกคน ฮึบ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 โอเคสวยน่ารักแหลม ตัวที่พอช่วยผมได้อะ ตัวที่พอช่วยผมได้เนาะ คิดอยู่นะเนี่ยคิดอยู่ตอนนี้ก็คิดอยู่ คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ โอ้ยแต่นี้หลุดเยอะหลุดเยอะผมต้องซื้อการป้องกันเพิ่มแล้ว ตัวที่พอช่วยผมได้หนึ่งตัวแรกในนั้นที่คิดออกแบบง่ายๆก็คืออัปเกรดเจ้าบูมเมอแรงนั่นแหละ เพราะว่าเขามีอยู่แล้ว อัปเกรดเขา ผมว่าเป็น Grape Ricochet อะกำลังดีอ่ะลองดู ถึงแม้ว่าจะขาดเรื่องการต่อสู้กับพรางตัวบ้างแต่ว่าตัวธรรมดาไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าการโจมตีชิ่งของเขาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการโจมตีกลุ่มได้ดีมาก ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะ สวย ตัวเหล็กต้องให้ hero จัดการ hero ยิง strong ไป นายต้องเป็นคนตีแบบโดย หลักๆเข้าไว้ ไอ้ยาสีขาวรอดโอ้โห หนามนี่มันทำหน้าที่ของเขาแล้วอ่ะคือการต่อสู้กับตัวพังตัวกับตัวที่มันหลุดไปบ้าง อย่าละด่านนี้ กลัวกด skill ไว้ก่อนกลัว โอเคไม่จำเป็นได้ซ้ำแลม แต่ด่าน40นี่นะสิ คิดถูกแล้วที่มีเงินเก็บเอาไว้บ้างครับ ซึ่งผมว่านะ ไม่พอถ้าขาดเงินอีกนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวจริงๆ อย่าเพิ่งดูถูกเขาเขาอาจจะพอก็ได้เก็บ skill หนามอันนี้เอาไว้ใช้กับด่าน40ครับ มุมแรงสู้ๆมุมแรงสู้ๆมุมแรงอ่ะมันชอบเวลาศัตรูมันมาเยอะๆมันจะชิ่งกระจุยเลยขอแค่ชนะด่าน40โดยที่ไม่ต้องใช้ การป้องกันเพิ่มอ่ะ สวยงามที่สุดแต่ค่อนข้างท่าทางน่าจะยากนะกด skill มาก่อน ดีนั่นยิ่งนานยิ่งดีมีเวลาในการแบบ recharge skill โดนหนามเข้าไปปึ๊ด
You call that big?
หนามหายไปละ ตอนนี้เหลือแค่เจ้านี่กับกองเซรามิกถ้าชนะได้ รู้เรื่องถ้าชนะไม่ได้ เอาใหม่ restart และอัปเกรดเจ้า spike ซะ ไม่น่าอยู่ไหม มันจะไปอยู่ได้ไงกองเซรามิก ต้องอัปเกรดเสียดายอะ เสียดายแต่ก็ต้องทำครับ
You call that big?
โอ้ยไม่มี หนามอ๋อมี ฮ่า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 หลุดเหรอหลุดเยอะด้วยแต่ต้องยอมครับ เพราะมันเลยไปละ เสียไปแล้วอะไรที่มันไปแล้วก็ต้องไปครับ ผมยอม ผมยอมเพื่อ Greater Good ครับ อัปเกรดให้กลายเป็น Monkey Town ซะ เร็ว ยิ่งได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นี่ได้แล้ว ทีนี้การโจมตีของมันก็ให้เงินมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้พวกเขามองเห็นพรางตัว เขาจะได้ช่วยต่อสู้บ้างนะ ไม่งั้นจะไอ้ยะหลุด หลุด เจ็บ แต่มีน้ำอยู่ สวยงาม
Strength.
แย่แล้วอ่ะมันเยอะ มันเยอะ บูมแมลงแค่นี้มันเอาไม่อยู่หรอกแย่แล้ว มันมาเยอะ บูมแมลง นายต้องชิ่งเข้าไปให้เยอะที่สุด โอเค นายมองเห็นพรางตัวแล้ว เฮ้อ ถ้ามองเห็นพรางตัวแล้ว เราต้องอัปเกรดเขาเพิ่มเดี๋ยวนี้เลยอะ เพราะว่าต้องทำให้ข้างหน้าโหดแล้วครับ เขาจะเป็นตัวหลักของการให้เงินของผม เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้อง ฆ่าให้ได้ให้หมด เพราะใครที่อยู่ใกล้ๆกับวิลเลจอันนี้ผมจะได้เงินมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีมาก ไปบนๆไปเลยปะไว้กลางๆหน่อยดีวะให้มีพื้นที่วางตัวข้างบนหน่อยนึงด้วย ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้ม ผมยอมรับ แต่ถ้าผมทำการอัปเกรดเพิ่ม <coughs> ต้องลองให้เขาเป็น tier 5ก่อน แพงแต่ต้องทำ เพราะฉะนั้นนะ จริงๆ เราควรมาลงทุนกับอย่างอื่นก่อน เช่นดูวิดสายกลาง มีความสามารถในการช่วยจับด้วย ดีขึ้น การป้องกันของเราดีขึ้นมากเลย เสียดายเงินไปกับเจ้าตัวนี้ แต่ ในอนาคตเราต้องใช้เขาแน่ ต้องใช้แน่ๆ การันตี เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ โอเค โอเค สวยงาม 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 มีดูอิดช่วยด้วย ดูอิดตอนนี้มีท่าหนามจับ ช่วยจับได้ แล้วก็ด่าน 50 ที่โมแอปมันจะกลับมา ผมว่าการป้องกันของเรามันมากพอ เจ้าเนี่ยมันเหมือนจะตีไม่ถึง แต่พอตัวเนี้ยมันใหญ่กว่า มันจะตีถึง หลุดบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะมันยังต้องวนมาเจอเราอีกทีหนึ่งอยู่ดี ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้อยากได้ ดูอิด tier 5ครับ 37,800 แพงนะ แต่ถ้าได้มาการป้องกันของเราจะน่ารักขึ้นมากจริงๆ และตอนนี้ hero เราก็สามารถที่จะปล่อยนาเนียได้แล้ว ปล่อยไว้หน้าเลย
The mountains have no equal.
เท่านี้ก็
The mountains have
ใช้นาเนียเป็นตัวให้เงินเพิ่มเติมครับ แปลว่านาเนียใกล้เต็มแล้ว โมแอปสามารถหลุดรอดมาได้โดยที่ไม่โดน damage แปลว่ามันใกล้เต็มเนี่ยเต็มแล้ว เพราะว่าถ้ามันไม่เต็มอ่ะ แบบยังได้อยู่อ่ะ มันจะใส่นะเข้านาเนียไปเลย
Swallows.
ใกล้ได้แล้ว ขาดเงินอีกนิดนึง โอเคใกล้เต็มอีกแล้วแต่ก็ดี ใกล้เต็มแบบนี้ดีอยู่ พอเต็มมาผมก็ได้เงินก้อนมาตีพังตัวตีเป็นดูอิตีได้ครบทุกรูปแบบทุกอย่างสวยงาม ทุกอย่างสวยงามอยู่ในการป้องกันได้อยู่ ต่อให้มันมายิ่งมาเยอะมันก็ยิ่งเสียเปรียบหรอกนะเพราะว่ามันจะโดนการชิ่งของเจ้า บุมแรงผมได้
The mountains have no
เราจะมี 37,000แล้วถึงแม้ HP จะเสียไปเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างมันอยู่ในแผนการ อย่างที่บอกไว้อยู่เสมอๆการวางตัวป้องกันนั้นเราจะต้องวางแผนไปจนถึงแบบ ช็อตสุดท้ายที่เราคิดจะใช้อะเราจะมาวางแบบ ตื้นๆไม่ได้เราต้องวางจนถึงแบบตอนสุดท้ายเราจะใช้อะไรกันแน่และตัวอะไรจะเป็นตัวหลักของเราเราต้องมองถึงขั้นนั้นเลยตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยครับ เต็มเมื่อไหร่เสร็จเราเมื่อนั้นแต่ต้องไม่ต้องเต็มก็ได้ละโอเคหนามเข้มข้นมาแล้ว สวยงามมากครับ โอ้โหถ้าได้หนามตัวนี้มาสบายเลยเราชนะด่าน60แล้ว แต่ว่าเราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน100กัน อีก40ด่านครับจัดไป
The mountains have no equal.
หนามที่พื้นของดรูอิดนั้นเข้มข้นมาก
With time comes power.
ช่วยผมได้ ตลอดทาง และพวกเรือบินจะโดน2เท่าครับ รี
Swallow. The mountains have no
<coughs> เดี๋ยวต้องอัพเจ้านี้ให้กลายเป็น tier 5ซะ Inferno Ring อัพให้ได้ก่อนเราจะได้คำนวณวงของเขาว่า โอเคไหมจำเป็นต้องอัพสายล่างหรือสายกลาง ถ้าเป็นไปได้อยากอัพสายล่าง คือวงตอนนี้ <coughs> ถ้าใครเล่นจะรู้เลยว่ามันไม่เหมาะที่จะวางไว้ตรงนี้จริงๆมันตีได้แค่แบบเรือบินตัวใหญ่นิดเดียวเองนี่ไม่เห็นคุ้มเลยทำไมวางตรงนี้ เพราะผมไม่ได้มองแค่จะหยุดแค่ tier 4นะผมมองไปถึง tier 5 tier 5มันอาจจะวงกว้างขึ้นมาจนพอดีก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้วงโจมตีของ tier ต่างๆเป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องศึกษาเรื่องนี้กันด้วย ถึงจะสามารถวางได้เป๊ะปะแบบนี้เหมือนผมครับ ตำแหน่งมันดูตลกแต่ทุกตำแหน่งเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่ามันมีเหตุและผลทำไมถึงวาง hero ตรงนี้ปกติผมจะวางตรงกลาง ผมเผื่อไว้วางไอ้ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็วิลเลจแล้วก็นี่ <coughs> เหตุและผลและหน้าที่ของแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน จริงไหมล่ะครับ ผมได้เจ้านี่ tier 5เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเอง แล้วก็จะถึงคิวของ บูมแรงมังกี้ไว้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคด้วย จะเอา Grave Lord นี้ก็ได้แล้วนะแต่ผมไม่เอาเพราะว่าตัวที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า Grave Lord ก็คือเจ้านี้และการที่ผมเล่นวิลเลจคู่กับสายกลาง <coughs> ขออภัยที่ผมคู่กับสายกลางเพราะว่ามันจะทำให้เจ้า Tack Shooter เนี่ยสามารถตีพังตัวเป็น แล้วเขาจะปลดล็อกพลังที่แข็งแกร่งจริงๆของเขาออกมา พลังชีวิตที่เสียไปตอนแรกตอนนี้ดูอิต ตอนเขาเป็น tier 5ทุกครั้งที่เรากด skill เราจะได้พลังชีวิตขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นก็มีแต่ข้อดีครับ activate นาเนียใหม่ได้เงินมาเกือบได้ละอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้ละ วงถือว่าใช้ได้เลยนะผมขอแค่นี้พอผมไม่ต้องการให้มันกว้างสุดๆผมขอให้มันแบบโดนเส้นทางก็พอแล้วอะเอามอแท็กได้ครับ
The mountains have no equal.
พอดีแบบเจ๋งๆเลยอะ ชอบผมชอบตัวเองตอนนี้ที่สุดเลยเวลาคำนวณอะไรแล้วมันพอดีเนี่ย มันช่างแบบ หวานจริงๆเลย ผมเคยลองแล้วนะ Tack Shooter ถ้าจะเล่นสายบนอะ ไปคู่กับสายล่าง damage จะรุนแรงกว่าสายกลางมากๆเลยครับ จะทำ damage ได้เร็วกว่า
The mountains have no equal.
แต่วงของเขามันก็จะน้อยกว่าแต่มันจะข้นกว่าไง มันก็เป็นข้อแลกเปลี่ยน <coughs> ความรู้สึกของผมที่จะไปถึงด่าน 100นั้นมันเพิ่ม
The mountains have no equal.
ขึ้นมาก เลยทีเดียวเชียว ส่วนเจ้านี่เอาตรงป่ะผมว่า Monkey City เล่นก็ได้อัพเล่นเพื่อให้วงมันกว้างขึ้นเฉยๆ อัพเล่น เก็บเงินแล้วก็ว่างใหม่
Swallows all.
รอมุมแรงครับ
The mountains have
การที่ผมไม่ เล่นวิลเลจสายให้ตีได้ครบทุกรูปแบบเพราะว่ามุมแรงมันให้เล่นสายล่างเขาสามารถตีเหล็กเป็นอยู่แล้ว สิ่งที่ขาดคือการต่อสู้กับพังตัวเพราะฉะนั้นก็เลยเล่นวิลเลจสายกลาง
Acceptable.
ผมตอนแรกผมลังเลนะว่าจะเอา Banana Farm เป็นสายการเงินดีหรือเปล่า หนึ่งมันใช้เงินเยอะ แต่ว่าไปไปมาๆก็อ่ะโอเค วางแผนมาแล้วอะได้แต่การป้องกันต้นเกมก็เลยแบบต้องวางเจ้า
The mountains have no equal.
Spike Factory ตัว นี้มาช่วยก่อนแต่ว่าไม่ได้ใช้เน้นหนักผมต้องการให้ damage ที่ทำอ่ะมันอยู่รอบๆกับวิลเลจตัวนี้จะได้เงินมากขึ้นไง เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรด Grave Lord ครับ ใกล้ได้ละปาดวงโจมตีของเขามันสวย จะมือไหนก็ไม่ต่างแล้วถ้าเป็น tier 5จะมือไหนก็ไม่ต่าง
The mountains have no equal.
อยู่ในวงโจมตีที่สามารถตีได้ทั้งขามาและขากลับเพราะฉะนั้นตรงตำแหน่งประมาณตรงนี้ของมุมแรงถือว่าโอเคแล้วมันเป็นตรงหัวมุมด้วย หัวมุมจะทำให้เขาเนี่ยมีเวลาในการหมุนนะเยอะกว่าเส้นตรงธรรมดานิดนึง ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้นี่อยู่ในจุดที่ว่าจะเล่นอะไรก็ได้ละ
The mountains have no equal.
ผมปลดล็อกทุกอย่างแล้ว เช่นผมจะเล่นดวิดเพิ่มก็ได้ หรือผมจะเล่น Tack Shooter เพิ่มก็ได้แต่ข้อเสียคือไม่สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบอันนี้คือข้อน่าเสียดายเพราะผมเลือกที่จะทำให้เขาอะให้เงินด้วย ถ้าความต้องการของผมคือการให้เขาให้เงินด้วยมันก็ต้องไปแค่นี้นี่แหละแต่ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมสามารถเล่นได้คือการอัปเกรดเจ้า Spike Factory ตัวนี้ให้กลายเป็น tier อื่นแต่ผมสามารถขายเขาได้ด้วยนะ เพื่อที่มาเล่นเขาให้อยู่ใกล้ๆกับวิลเลจ กำลังดี ได้รับ buff ก็โอเคแล้ว
The mountains have no equal.
โอเค <coughs> ผมจะเล่นตัวนี้เพื่อขอแบบ ability tier 5 ของเขาเท่านั้นแหละ เวลากดหนามให้แบบให้มันมีหนามออกมาตลอดเวลา พยายามให้เขาได้รับ buff อะ ตอนนี้เขาก็จะมีหนามแบบ มาหนึ่งนะ ข้อแรกก่อน นอกเหนือจากหนามเขาปล่อยได้เร็วขึ้น ส่วนตัวของเขาโจมตีได้เร็วขึ้น แล้วก็มีหนามปล่อยออกมา เรื่อยๆ auto สวย สวยงามสุดๆเลยครับ การป้องกันของเราถือว่าอยู่ในข้อที่แบบว่าน่ารักมาก ผมจะเติมอะไรเข้าไปตอนนี้ก็ได้ โดยเฉพาะถ้าได้นะ สวยมากเลย สายบน 160,000 160,200 ถ้าได้มาขึ้นแรม เพียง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  หนามมันก็จะเป็นตัวปิดเกมที่ดีมาก happy ผมภูมิใจกับการวางของผมอีกแล้วนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมภูมิใจกับการวางของผมมาก วางแผนมาได้ดี น่าชื่นชม <laughs> ใครนอชมตัวเองได้ด้วย ถ้าเราไม่ภูมิใจในตัวเองแล้ว จะเป็นใครล่ะครับ มนุษย์เราต้องรักตัวเองก่อน จริงแม่ เหมือนที่ผมเป็นอยู่นะ ปัจจุบันณตอนนี้เลย วางได้ดีมากครับ เก่งมากตัวผมเอง วางหนามเข้าไป DDT ก็เสร็จแล้ว คงไม่มีทางหรอกที่จะซื้อ tier 5 ซูเปอร์ไมล์นี้ได้อะแต่เอาไม่เป็นไร แค่นี้ก็สบายละ มันโดนไฟเผาตลอดเส้นทางแบบนี้ มีบุมแรง tier 5อยู่ ยาก คิดถูกแล้วแหละที่วางไว้ตรงนั้น นี่แน่ ด่าน 95 เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเขาจะสามารถผ่านผมได้หรือเปล่า ถ้าทางน่าจะยากครับ ผมมีความรู้สึกอะไรรู้ป่ะ ผมรู้สึกว่า tier 5สายบนของผมเนี่ย มันโจมตีได้ไม่ดีพอ มันไม่โดน เรือบินอ่ะมันโดน แต่บลูนธรรมดาเหมือนมันขาด ไปอีกนิดเดียว ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ เมียนะ ความสบายในการต่อสู้กับเซรามิกต้องมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไร แบ่งให้คนอื่นเขาได้ทำหน้าที่กันบ้าง แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ ถ้าผมลองขายแล้วเลื่อนขึ้นข้างบนไปอีกนิดนึงอ่ะ ผมว่าน่าจะเห็นความแตกต่าง แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ได้ ขนาดดัด 98 ผมยังไม่รู้สึกว่ามันลำบาก 99 ร้อนละสิ ร้อนละสิ100 100เนี่ยอันตราย ร้อนไปซะ เจอน้ำนี้ด้วยซะ กินเข้าไป ชิมระเบิด พังครับผม ไม่รอดครับ ฮะ ได้รางวัลเป็น Insta Monkey Heli Pilot 101 นั่นเอง ฮ่า ไหนๆก็ไหนๆละ ไปต่อจนกว่าจะได้เจ้านี่ tier 5ดีกว่า นี่แต่ผมสงสัยเจ้านี่จริงๆ ถ้าเราปรับมันขึ้นไปอีกนิดนึงอะ มันจะแตกต่างไหม มันจะใช่ไหม แต่มันก็ติดไฟนะ หรือเปล่า หรือผมคิดเอง จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ติดไฟถ้าเป็นตัวเล็ก ผมไม่ชัวร์จนสงสัยอะ จนผมสงสัยมากเลย ผมลองแก้เขานิดเดียว เราพลาดไปเหรอเนี่ย สู้ผมไม่ได้หรอกครับ ขึ้นไปอีกหน่อย ไม่หน่อยนะ เยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะ ลองดู ขึ้นไปเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะ ผมเพิ่มขึ้นไปหน่อย ดูว่าความสบายในการทำลายเซรามิกนะ วงเล็บ ต่างไหม ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ไม่รู้ เอาตรงไม่รู้ แต่สบายใจมากขึ้น เหมือนแบบหาข้ออ้างให้ตัวเองได้ยากขึ้น ว่ามันไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนจะหลุด แต่ก็ไม่หลุด เหมือนจะหลุด แต่ก็ไม่หลุด แต่เหมือนจะหลุด แต่ก็ไม่หลุดนะครับ103โอเค จะหลุดไหม ผมรู้สึกว่ามันป้องกันได้ดีขึ้น นิดนึง มันเหมือนว่าตัวเซรามิกมันตายง่ายขึ้น อาจจะคิดไปเองก็ได้ อันเนี้ย ปล่อยน้ำไป DDT มาเยอะจัง โอเค โอเค ผมว่าเซรามิกตายง่ายขึ้น ผมว่า ขึ้นเลื่อนขึ้นไปอีกแค่นิดเดียวอ่ะ มันเปลี่ยนผลของการต่อสู้แบบเยอะมากเลย ปล่อยน้ำไปทำลาย ครั้งนี้นี่ก็คือพวกตัวเซรามิกรอให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน เราค่อยคำนวณ ผมไม่สามารถที่จะซื้อเจ้านี่ tier 5ได้ แพงเกินไป จริงๆก็แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ จะไม่ได้ผมก็ยังไม่เป็นไรเลย ชิล จะหลุดอ่ะ ผมไม่ให้หรอก จะหลุดเหรอ ขอ stun ไว้หน่อย แย่แล้วแต่น้ำหาย โอเคแต่มันตาย ก็เฮเร่ง CMG จำนวนมากผมว่าด่านนี้ไซโยนาระแล้วแน่เลย หนามยังโตไม่เต็มที่ด้วย ไซโยนาระ อย่านะ ชัด มันชัดว่าเราไม่สามารถสู้ CMG เสริมเหล็กขนาดนั้นได้ ปล่อยไป ปล่อยน้ำออกไป ค่อยๆทำลายทีละเสี้ยวทีละซี่ อย่างมีความหวัง ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสแต่ก็อยากให้ไหวนะสู้ๆๆๆๆโอเคโอเคขอแค่มันพังออกมาเป็นโมแอปอะ มันจะผ่านเราไม่ได้ครับมันจะเกือบพอดีดีๆเลย ต้องสตันครับกลัว โอเค
The mountains have no equal.
แต่ถ้าได้เจ้านี่ tier 5มาเมื่อไหร่นะ ความแข็งแกร่งจะแตกต่างแน่ๆ เจ้านี้มันด่านนี้มันไม่ใช่เสริมเหล็ก CMG มันไม่ใช่เสริมเหล็กผมไม่กลัวขอให้จำนวนมันมาเยอะมากกว่าเดิมผมก็ไม่กลัวกลัวไม่เท่ากับด่านที่มันเป็นเสริมเหล็กมันแข็งแกร่งกว่า เสริมเหล็กแข็งแกร่งกว่า พอไม่เสริมเหล็กแล้วง่ายครับ แต่มันแลกกับจำนวนไงจำนวนที่มากขึ้นก็แล้วแต่ความพร้อมของเราในด่านนั้นๆนะ ถ้าไม่ใช่เสริมเหล็กทีมนี้จะไม่กลัวเท่าไหร่ พูดประมาณนี้ ต่อให้มาเยอะโอ้มีเสริมเหล็กบ้าง อันเนี้ยกลัว บอกตามตรง กลัวครับ เพราะมันมีเสริมเหล็กอยู่ตรงกลาง แต่ถ้า มันจะมีพวกไม่ใช่เสริมเหล็กมาก่อนด้วย ไอ้พวกไม่ใช่เสริมเหล็กอะไม่ใช่ปัญหาหรอก
Mountains have no equal.
โอเคกลิ้ง พวกไม่ใช่เสริมเหล็กไม่ใช่ปัญหา ไอ้พวกเสริมเหล็กนี่แหละปัญหาแต่ไม่เป็นไรเรามีหนามระเบิดทำลายทั้งแมปได้อยู่เพื่อสตันมันครับ ยื้อเวลา เฮ้ยกด โอ้โหกดไม่ทันครับ ผมกดไปแล้วแหละแต่มันไม่รับคำสั่งครับขาดเงินอีกนิดนึงเองอะ โถ ดูงี้ลองขายมุมแรงก็เปลี่ยนเป็น Spy Factory Tier 5 น่าจะดีกว่าก็ไม่เป็นไรมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับโอเคครับทุกคนการวางแผนของเรานั้นจะต้องคิดให้ดีๆนะว่าจะต้องวางยังไงพยายามนึกถึงภาพสมบูรณ์ของ tier 5อย่านึกถึงภาพตอนแรก อย่านึกถึงแบบว่าด่านแรกๆมันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นให้เราวางป้องกันให้เหมาะสมพอแล้วเราก็ไปตามแผนเพื่อจะไปให้ถึงด่าน100ได้นั่นเองครับเอาล่ะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะกราบสวัสดีครับผม